รุณาเจโต วิมุตติยา มุทิตาเจโต วิมุตติยา อุเบกขาเจโต วิมุตติยา สัมเบสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยอาปยาปัจชาหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด ซึ่งกันและกันเลยอานิคาหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ ทั้งสิ้นเถิดเคมีอนิคาสุรันตาจะสันโตอนัตตุราโทสุขิตาอเวริเดวามนุสาจัมปชาจะเส ริปัตตรานุปันสีจะสดาภวันตัง เดี๋ยวลูกเนนขยับไปแถว แถวหน้า